สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ <laughs> วันนี้ฝนตกนะครับ เนี่ยเราก็มาไหว้พระธาตุพนมนะครับผม นำดอกไม้ที่เรามัดเองมา ถวายมอบไว้ให้ อ่า ชาวพุทธนะครับ ที่มาไหว้พระธาตุพนมได้หยิบ หยิบเข้าไปไหว้เลยนะครับ เราเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งของเรานะครับ เพราะว่าเรามีนาบัว เราทำบัว เราทำใบเตยนะครับ แล้วเราก็เอาของที่เรา มาไหว้เองด้วยนะครับ สามชุดกับครอบครัว แล้วก็ เอาไปกองไว้ตรงนั้น วางไว้ตรงที่ ตรงที่จุดรับดอกไม้นะครับ ไปหยิบได้เลยนะครับ ไปกันครับ ฝนโดนกล้องผมไหมเนี่ย เนี่ยครับ บรรยากาศ อย่างนี้เลยนะครับ นะครับ เราเข้าไปกันข้างในนะครับ คือคนก็ไม่เยอะเพราะว่าฝนตกนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะลื่นด้วยนะครับ เนี่ย ฝนโดนหน้ากล้องผมครับ โดนเลนกล้อง อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ วันนี้พา เอฟ ซี เพื่อนๆ มาทำบุญกัน นะครับ ก็นั่งไม่สะดวกก็ไม่นั่งก็ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไปวางเลยนะครับ เราอธิษฐานยืนไหว้ตรงนี้ลูก ยืนไหว้ตรงนี้เลย อ่า นะครับ นะครับ เราก็กล่าวคำไหว้พระธาตุ วันนี้ต้อง อนุโลมกันด้วยการต้อง ต้องยืนนะครับ เพราะว่า เอ่อ ไม่อยากให้เสื้อผ้าเปียก ก็ลูกประมาณด้วยนะครับ ถ้าฝนตกเราต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ กลัวจะลื่นนะครับผม แล้วก็ดอกไม้วางไว้นะครับ ตรงที่ นะครับ เนี่ยดอกไม้ที่ทางครอบครัวทำมาจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ นี่ครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ เนี่ย นะครับ ฝนตก ทางเดินจะลื่นนะครับ พื้นจะลื่นนะครับผม ระวังด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศ ที่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างหนึ่งเลยนะครับผม ฝนฉ่ำนะครับ ก็ยังมีคนมานะครับ นะ นะครับ ก็มีเด็กๆน้องๆ เด็กๆเล็กๆเนี่ยครับ ทำความสะอาด เห็นไหมครับ นี่ครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ครับ นะวันนี้ ช่องคนริมโขง Channel แล้วก็ แอดมินเพจเสียงจากชายแดนริมโขงบ้านเฮานะครับ ก็ พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาทำบุญนะครับ หลังจากวันนี้เมื่อเช้านี้นะครับ เป็นวันห่อข้าวประดับดินก็ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับ เอาห่อข้าวไปลงวัดที่บ้านนอกเรา นะครับ พอ เช้ามาตีห้าหกโมงก็ ไปตักบาตรที่วัดนะครับพอตกเย็นมานะครับ ตอนกลางวันเราพับดอกไม้ พับดอกบัวใบเตยนะครับ ก็มา ไหว้พระธาตุพนมแล้วก็มีโอกาส นำดอกบัวที่เรามัดได้นะครับ จำนวนหนึ่งเอามาถวายองค์พระธาตุพนม วางไว้ให้ อ่าเพื่อนๆชาวพุทธนะครับ ที่มาไหว้พระธาตุพนมได้หยิบ โดยไม่ต้อง ไปซื้อหานะครับ แต่ต้องเดินต้องระวังนะครับผม เพราะลื่นนะครับ ระวัง เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นต้องในกลางร่มนะครับ แล้วก็ มาไหว้พระธาตุพนมวันนี้ ไม่ได้พากันนั่งนะครับ เพราะว่าเปียกมากๆเลย ครับ อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับ เนี่ยนะครับ มีญาติโยมมานะครับ เนี่ย ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายนะครับ ก็มีคนมาทำบุญกัน ไปครับ เราออกไปข้างนอกกันนะครับ จะกลับบ้านกันละ ไปเดิน เนี่ยคนก็มากันเรื่อยๆครับผม อันนี้เป็น อันนี้เป็นน้ำมันตะเกียง เออเนี่ย เติมตะเกียงได้ นี่ครับ บรรยากาศที่ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ เนี่ยเราพาเพื่อนๆดูด้วยนะครับ เดินผ่าน เสา อินทขิลนะครับผม เนี่ย มีความเป็นมานะครับ เนี่ยครับผม เห็นไหม พญาทั้งห้านำมาจากเมืองพาราณสีประเทศอินเดียพศแปดนะครับ เนี่ยครับผม มีโอกาสในคลิปต่อๆไปนะครับ จะ พาเพื่อนๆทัวร์เดินรอบวัดนะครับ ดู สิ่งของเก่าวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ความเป็นมงเป็นมาต่างๆนะครับ เสียงนกก็เถียงกันจอแจเข้ารัง นะ เห็นไหมครับ อันนี้ต้นพิกุลนะครับ อันนี้เป็นโบสถ์ นะครับ นะครับ คุณยายคนมาจำศีลนะครับ ท่านก็นอนวัดเห็นไหมครับ มานอนวัดกัน อันนี้คุณยายมานอนวัดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เราก็เดินออกมาแล้วนะครับ คือถ้าท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามาในช่วงเวลากลางคืนถ้ายังไม่ถึงสามทุ่มนะครับ แอดมินแนะนำเลยว่าให้นำรถเข้ามาภายในวัดได้นะครับผม แต่ต้องเข้าทางด้านหลังทิศใต้นะครับ นะครับ หรือจะจอดรถหน้าวัดก็ได้นะครับผม แล้วเดินเท้าเข้าประตูหน้าวัดมาก็ไม่ไกลเหมือนกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่หน้าฝนก็ค่อยๆเดินกันนะครับ ค่อยๆเดินกันนะครับ แล้วลมมาเดี๋ยวอันตราย เนี่ยยังมีมีรถนักท่องเที่ยวมาตลอด นี่เราออกมาแล้วนะครับ เห็นไหม มาแล้ว เอาบรรยากาศทุกทุกบรรยากาศมาให้ชมกันวันนี้ เนี่ยรถเรามาจอดภายในวัดนะครับ เป็นไม่ไม่ใช่คนนอกพื้นที่นะครับ เป็นคนที่อยู่ในวัดในในพื้นที่นี่แหละครับผม ว่างจากงานก็มาวัดกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ไหนๆเราก็มาแล้วนะครับ เนี่ยผมขึ้นมาในรถแล้วนะฝนตก ตกรินตกเฉอะแฉะนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ไหนๆเราก็มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้ของเรานะครับ สาม สามช่อสามกำเนี่ย ไปแวะไหว้พระที่บ้านของเรานะครับ ซึ่งเป็นหลวงพ่อทันใจ อ่ะ เราไปกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าบ้าน เราทำให้ให้เสร็จเลยครับ ไปกันเลยครับ